ห้อยขีดได้มันพันแดงนี่นะสงสัยมันเมื่อเฮาก็บ่ได้ไปแต้มสีแต้มอีหยังนี่นะ
โอ้ ครับ
บัดไปขีดตัวนั้นมันเป็นหยังคือแดง
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางแม่เสมอครับ เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้นะครับเนาะอ่าโค้งสุดท้ายมาเบิ่งคุณแม่เพิ่นที่ฟันธงตัวไหนให้เนาะครับเนาะตั้งแต่ต่องวดเพิ่นก็ให้มานะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเป็นเลขเพิ่นเห็นอยู่หัวกะโหลกหรือว่าบักแตงโมนะครับเอามือขีดนะครับ เอฟ ซี ครับผมอืมนะครับเนาะบาดนี้ไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่าอ่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิย้ำให้ตัวใดนะครับเนาะเพิ่นสิวงกลมให้ตัวใดครับ เอฟ ซี ครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมแนวทางของแม่เสมอวันนี้จะได้ตัวไหนเนาะครับเนาะก่อนที่เข้าไปแม่เสมอเพิ่นสิเว้าสู่ฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับเด้อสำหรับ เอฟ ซี เก่าเฮากะกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอกำลังแรงใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะแนวทางของแม่เสมอนะครับเนาะฟันธงโค้งสุดท้ายวันนี้จะวงกลมให้ตัวไหนนะครับเนาะไปชมพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับผมผมอ่ะอยู่บ้านพอดีนะครับเนาะกำลังตำศาสตร์ตำยังแล้วไปเนาะคุณแม่นี่เนาะอืมเออโอ้อย่าเฮาลูกอย่าเฮาอย่าเฮาอ่าถามแล้วเมื่อกี้ตอบไปแล้วเด้อ <laughs> อ่าอ่าครับเสื้อยังก็ขาวพองเออครับ เอฟ ซี ครับผมอืมกำลังตำสาดอยู่พอดีเลย
ขาวพองขาวพอง
เออ เออซื้อกับซื้อมวนเออเอาคือมืดตึ๊ดตึงเสียระบาดนี่
เกิดปะ
มืดแล้วแม่เปลี่ยนทางซะแล้ว
เดี๋ยวค่ะ
เออเป็นทางผีที่ใครจีแจ้ง
เป็นท่านน้ำเพิ่นตัว
อืม ศาสตร์ก็เตรียมไว้พร้อมแล้วอืม
อืม
แตกสามตัวงวดนี้แม่เสมอจะแจกเสือครับพี่ผม เออ
โอ้สุดที่ทำได้เนาะ
เออ
โอ
ส่วนสีได้แต่ละอย่างนี่แหละครับผมอ่าสวัสดีครับแม่ครับผม
้
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผม
สวัสดีคุณแม่
โอ้ยับได้ตัวสนี
เออยับอีกได้ยูทูบออก
อืม
แม่เสมอ
ไป
เออเอาครับผม
ครับผมเนาะ คนดังน้องตะไคร้พี่น้อง
มาแล้วครับ
มาแล้วมาตามโค้งสุดท้ายให้เนาะสำหรับคุณแม่เสมอครับผมเนาะ
สีฟันธงให้ตัวใดมือนี่สีอัน วงกลมให้ตัวไหนเนาะครับเนาะเพราะว่าของคุณแม่เพิ่นตั้งแต่ต่องวด ฝันว่าเห็นลูกกลมๆคือบักแตงโมนี่
จ้า
เอามือลงไปขีดอะแดงจึ้งครึ่งขึ้นว่าสั่นว่าครับ
จ้าเอามือขีดมาจั่งซี้ล่ะมันเป็นม่นๆโผล่ขึ้นมาจากขี้ดิน
ครับ เออ อืม
โผล่ขึ้นมาจากขี้ดินเออแม่นอีหยังนอนี่แม่นอีหยังนี่คือเป็นม่นๆ
อืม
เลยเอามือไปไปขีด
เออ
ขีดผ้ากลางมาเลยแล้วมันเลยเป็นเอ้า มันคือเป็นแดงๆก็เลยวางสิเอามือคือบ่ได้ทาสีก็เลยวางสีนะ
เออ อืมครับผมอืม
มือคือบ่ได้ทาสีมันคือแดงได้สงสัยอยู่น่ะนะ
ครับผม
จ้า
โอ้สงสัยตัวมันแดงแดงนี่บ่แม่
ฝัน จ้าสงสัยตัวแดงๆนี่มันเป็นอย่างคือแดง
อืม
มันเป็นกลมๆโผล่ขึ้นมาจากดินเครื่องนึงมันสิอยู่ดินอยู่เด้
เออ
อืม
เครื่องนึงมันสิอยู่ในดินอยู่มันสิโผล่ขึ้นมาเครื่องเดียว
โอ
ครับผม
บัดนี้เลยเอาสงสัยก็เลยเอามือไปขีดผ้าเครื่องมาเอามันคือเป็นแดงๆว่ะ
้ เออ
อืม
อืม
สงสัยอะไร
อืม
แล้วมันเป็นอีหยังมันเป็นเป็นเป็นอีหยังม่นๆมันเป็นอีหยัง
อืม มันสามารถแดงจึงครึ่งสิวะติ
เออบัดไปขีดซื้อเอามือไปขีดซื่อๆเดี๋ยวมันเป็นหยังคือแดง
อ่า
อืม
แดงกับแดงตั้งแต่มองเฮาขีดนั่นดิ
ครับผม
เออ
อืม
อ
แดงอืมื
ม
อืมตูดออกไปหาหมองนางโลดอืม
เออ เออ มันได้มือค้ำสนอกว่าก็เลยสิมีแห้งสนอก
เออ อืม
อืม
แดงเต้นมองนี่มือเขาว่างลงกันตีแม่
นี่ละแดงแต่มองเฮาขีดมานี่ละ
อื
อ่า
เออ
ม
ซื้อเหยียดเดียนเลย
ซื้อเอียดเลียดคือเลขหนึ่งนี่
เออนั่นเห็นบ่
อืม
อืม
จะได้
คือเลขหนึ่งนี่
เออ
จะได้ว่ายืนยืนไว้ได้ได้ได้
เออ
ยืดเที่ยงที่รีปันแบ่งครึ่ง
เนาะ นั่น
อืมแบ่งครึ่งกันเลยแต่ว่ากลมๆอันนั้นน่ะขีดเอานิ้วมือขีดมาสิแบ่งครึ่งเลย
เออ อืมแบ่งเครื่องกลางเลย
ครับผม
แบ่งครึ่งกลางเลย
โอ้
สิ
ว่า
ครับผม
หมายความว่าจังใด
บ่ดึงส่วนสองบ่เนาะบานนี้
เออ
อืม
หือลูก
หนึ่ง
ตีซอยกัน
กลมๆหัว
ลูกกลมๆแบ่งออกดิ
อ๋อหัวกะโหลกแม่นบ่
มันเป็นม่นๆคือหัวเฮานี่ละ
อ่า
แต่ว่ามันโผล่ขึ้นมาจากดินกันเปรียบเทียบก็คือจากม่นๆคือบักหม้อนี่ละ
อืม
โอ
ไปเออ
อืมครับผม้อืม
เออคือเลขศูนย์นี่แหละไป
เออ
ครับผม
อืมม่นๆจังซั่นล่ะ
อืม
บัดนี้เลยมาขีดผ้าครึ่งมาจังสิ
อ๋อ
ห้อยขีดเป็นแดงน้ำมือเลย
เออห้อยขีดได้มันพันแดงนี่นะสงสัย
โอ
เออ
มันเมื่อ้เฮาก็บ่ได้ไปแต้มสีแต้มอีหยังนี่นะ
ครับ
บัดไปขีดตัวนั้นมันเป็นหยังคือแดง
อื
อืม
ม
บัดนี้แม่หลังจากปล่อยเลขชุดแรกออกไปนี่ แม่ตอนนั้นตีเป็นตัวไหนก่อนแม่
กะตีเป็น สิบหลอนๆนั่นแหละศูนย์
สิบ
อ่า
หนึ่ง
ฮะ
กับ สิบเออสิบหลอนๆนั่นแหล้วเนาะ
สิบหลอนๆตีแม่ โอ
อื้
โหอันแรกก็บ่ได้
ม
เออสิบหลอนๆนั่นแหล้วเนาะ
เขียนสิบลงบัดนี้ แต่ว่ามันก็มี
อ่า
แต่ว่าหลอนมาเทียหนึ่งเด้สิบหลอนๆมันศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์มันก็ออกดูอยู่เด้
เออ
เคยออกมาที่
เออ
เอ
ตีแม่
อ อืม
อืมแล้วว่าก็เลยก็เลยตีเจ้าของใส่น้ำว่าเจ้าของน้ำซีเนาะ
อ่า
เออครับผม
ครับผม
อืม ก็ตีใส่
อืม
สี่ศูนย์หนึ่งนั่นแหละเนาะ
เออ
อืมก็ตีใส่สั่นละสี่ศูนย์หนึ่ง้
โอ
สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
อืม
อืม
บัดนี้คันมามาฝันมาฝันกับมาฝันวาน ฝันกับปฏิปต่อกันมันเป็นหลงหลงลืมลืม
อืม
นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นหั่นนะ
อืม
เออ
คันฝนตกกับนอนฟังเสียงฝนตก
อ่า
อืม
มันคืดไปซ้ำ
โอ้
ก็ตี
คิดไปหลายแล้ววะทอแม่
คืดไปหลาย
เออ
คือตามความฝันเนี่ยบ่แม่
อ่า คืดไปหลายว่าโอ้ยน้ำมันคือจังหลายแต่อัน
เออ
เย้
สิลงไถหน้าได้จังใดผู้อื่นทำไมมันเข้าเจ้าแล้วหมดแล้วติหามาสิสิหลายแต่ปีนี้
อืม
โอ
สุเทียนี่มั้นแล้วแล้วเด้พฤษภานี่แล้วหมดแล้วเด้
อืม ครับอืม
โอ้ปกติ
เออ
แล้ว
แล้วหมดแล้วผายหมดแล้ว
หน้าน่ะ โอ
ผายแล้วหมดแล้วว่าปีนี้
้
ก็เลยว่าหน้าทงนี่สีดำเอาตกกาแล้วนี่
โอ้ครับผมอืม
ตกสองตาพูนตาหนึ่งอยู่ทางพุ่น
เออ บัดนี้แม่ปล่อยชุดนี้ออกไปแล้วแม่ฝันดีบ่
กะฝันอยู่
อืม
อืมกะฝันอยู่ ฝัน ฝันว่าจักไปใส่ดอกอืมจักไปใส่ดอก
อืม ครับ
ไปมาล่ำมาล่อยไป
อืม
จังใดบุอืม
เห็นว่า อ่า คล้ายๆว่าเลขมันที่หมุนอยู่ในนี่บ่
จ้ามันสิหมุนอยู่นี่ละเลขนั่น
อืม ครับ เฮาจับใส่บ่ตรงตัวของท่านบ่แม่
จ้าจ้าแต่ว่า สิบสี่ก็มักอยู่ดอกเพราะว่างวดเบิ่งหนึ่งไงมันนำคักโพดเออนำคักคักคักสิบสี่สี่สิบเอ็ดนี่
เออ <laughs> เออ เออสิบสี่สิบเอ็ดเนี่ย
จ้า
เอาครับ เอฟ ซี ครับผม คือตัวเลขของแม่เสมอตั้งต่อต่องวดเมื่อนี้ฟันธงเนาะแม่เนาะ
จ้า กะ
อ่า
อย่าลืมอย่าลืมอายุเจ้าของ
ฮะ
หก
ตัวไหน
หกเจ็ด
หกเจ็ดบ่แม่
เออหกเจ็ดอายุเจ้าของเนี่ย้
โอ อายุแม่นี่หกสิบเจ็ด
เออ หกหกสิบเจ็ดปี
อืมครับผม
จ้า
อ่า
หกสิบเจ็ดปีก็อย่าแต่เด้อหันหัวหันขึ้นเด้อ
หกสิบ เจ็ด อ่า
หันหัวขึ้นหัวลงเนาะ
โอ้อันนี้เป็นเลขมักเลขชอบมันบ่แม่
เลขเลขอายุเจ้าของอืม
เก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ด
อืม
อืมหกเจ็ดนี่นี่
อืม
เลขอายุเจ้าของซื้อย่ำใดกับบ่ถิ่มจักเทีย้
โอ
อืม
โอ้ ว่าถ้าออกตัว
แต่ว่า
อืมเจ็ด
นี้มาโชครถ
อ่า
แต่ว่าขั้นออกตัวนี้มานี่บ่พลาดว่าเถอะเว้ย อืมครับผม
กะว่า กะว่าจังสั่นล่ะกันว่ามักรักเจ็ดเนาะ
ครับผมอืม
อืมกะมารักเจ็ด มา มันสิบ่มีหนึ่งอยู่บ่ฮะ
ฮะ หนึ่งได้แม่
หนึ่งเจ็ดไหม
โอ
นี่สิห้ลายตัวแต่พอ
โอ้ ฮะ
นี่สิหลายตัวแท้
เอาก็แล้วแต่แม่มากแล้ว อืม มีก็ลงไปเนาะ
มันนี่แต่นี่มันก็สี่ศูนย์หนึ่งกันมันน่ะ
เออ
อืม
สี่ศูนย์หนึ่งอ่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดบัดที่แม่
เออเจ็ดหนึ่งก็ได้
ฮะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่
เอาเขียนลงไปรูปไปให้เจ้ากลับเอา
เออ
อืม
ให้เจ้ากลับเอา อืมบอกว่าหลายตัวไปหลายเป็นปฏิบัติคือหลายตัวแถะปฏิบัติสินะ
เอา อืม เออ เออบัดนี้แม่สิเน้นตัวใดบัดนี้
คือมันมัก
มักมักตัวมักตัวใดที่สุดเลย
มัก แต่ว่าเก้าหนึ่งก็งามเนี่ยเนาะ
<laughs> งามเบิดนะแม่เรียกอยู่นี่งามเบิดทุกตัว
อืมเก้าหนึ่งก็งามเออ เก้าหนึ่งเจ็ด
เออ
เจ็ดเก้าหกเจ็ดก็งามเด้อืมรักเจ็ดเนาะ
เออ อืมคือคือมื้อนี้มาเพิ่มขึ้นคือมีหกเจ็ดอืมเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้านั่นละเพิ่มสามคูนั่นละ
อืม ครับบัดนี้ตัวที่มักที่สุดแม่
ที่ที่มาก
อืมเอาสามตัวก่อนมักตัวใด
สามตัวสามตัวก็ เก้าซะไปเนาะเก้าศูนย์หนึ่งซะไปเนาะ
เก้าศูนย์หนึ่งบ่
โอ้เก้าศูนย์หนึ่ง
อืมเก้าศูนย์หนึ่งซะเนาะ
เก้าศูนย์หนึ่งหลุดออกมาแล้วครับ
พี่น้อง
อืมเก้าศูนย์หนึ่งซะไปเพราะว่ากันตีเจ้าของใส่ก็สิเป็นเก้าเนาะ
เอฟ ซี ครับผม อืม ครับผม
อืม
เพราะว่าคันคันกลับอยู่ในหันมันก็สิเป็นเก้าศูนย์ก็ได้
แม่ เออ
ครับผม
เออศูนย์เก้าก็ได้
เออ
เก้าหนึ่งก็ได้
อืม
แม่นครับมัน
มันบ่พอกลับอยู่ในนี่เลย
มันอยู่ในสามตัวนี่
จ้าจ้า
อืมเอา เอฟ ซี อยู่ในสามตัวนี่ครับเอาเด้อครับเด้อ
อืมกลับเอา
อืม
อืม
เป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งก็ได้แม่ว่า
จ้า
นะครับเนาะสองตัวได้บัดนี้แม่
สองตัวกัน แถวแถวล่างหั่นล่ะ
แถวล่างเลย
อันแถวล่างหั่นล่ะนะ
เบิดทุกตัวเลยบ่
อัน เก้าเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะสามตัวนั่นล่ะมัก
อ่า
โอ้เบิดเลยว่าเท่าไหร่เออเพราะว่ามันกลับไปกลับมาเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า จ้าจ้ามันก็กลับไปกลับมามันเลขตัวเดียวนั่นล่ะ
อืม เออ เออ
คือเลขมากเนาะแม่เนาะเลข
จ้ามักหั่น
อืมเลขเลขมัก
มาก
ล่ะเออ
เลขชอบ
อ่า
มัก งวดวังหนึ่งมักหลายแม่มันรักเจ็ดแม่
เออ
เอ้
อืม
โอ้ย
มักรักเจ็ดแม่วังหนึ่งเห็นไหม
มีลอตเตอรี่มีอะไรกันหยุมหมดเลยบ่แม่
งวดนี้ก็
ไว้ซื้อเอามาตรวจ
อืม อืม
อยู่
อืม เอา
อืม
แถวล่างนี่มักหมดสองตัวครับพี่ครับผม
อ่ามีบนมีรางพี่น้องไม่แน่นะ
แต่แต่ว่าฝันเกี่ยวเขาเด้
ครับผม
เกี่ยว
อืม
พอ
ไปแม่
ฝันเกี่ยวหลาน
เออ
ฝันเกี่ยวหลาน
โอ
อื้ม
ร้านหน่อย
หลานอันอันสาวเนี่ยล่ะฝันเกี่ยวหลานสาวเลขรถเขาเนี่ย
อืม
ห้าสามห้า
เฮ้อ
เลขรถเขานะ
อืม
ห้าสามห้า
อืม โอ้
เลขสี่ตัวคือ อันห้า ที่แรกกับที่เป็นห้าสามแล้วก็ห้าสามไปจังสี่แม่พอ
โอ้โอ้มันเป็น
อ่า
เออเลขสี่ตัวแม่เออ
เลขสองตัว
ห้าสามห้าสาม
อืม เออ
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 ก็เลย
ห้าสามห้า
อืม
เออห้าสามห้าเนี่ยล่ะ
สามห้าสาม
เออหลานมันเป็นเลขสี่ตัวเนาะเลขทะเบียนรถเนาะก็เลยว่าคือฝันเกี่ยวเขาว่า
อืม ครับผม
อ่า
มาแม่มันสิไปออกเลขรถเขาตี
อืม เออ
อ่า
งวดก้อนฝันเกี่ยวเขามันก็ไปออกเลขรถเขาแม่
อืม โอ
ที่
้
อืมนี่งวดก้อนฝันเกี่ยวเขา
อืมกับบ่เนี่ยกันเนี่ยเนาะ
จ้า นี่ละอันก็เลยว่าก็เลยเว้ากับพ่อใหญ่ว่าเฒ่า
อืม
ก่อนเราฝันเกี่ยวเขาอินไล่
อืม
อืม
แม่นมันสิออกเลขรถเขาตีหาสามหากับเลขบ้านนั่น
อืม
อันตรงร้านหน้าบ้านข่อยไม่พอ
เออ
ข่อยฝันเกี่ยวเขา
โอ
อืม้เลขบ้านเขากัน หนึ่งหาสามบอกหนึ่งสาม้หาเนี่ย
โอ อืม
ร้านขายของแม่ตรง
ครับผมครับอืม
ตามข่อยแม่ อืม เราฝากแอบมินทั้งหลายอืม
ครับ เอา
มากกะซื้อเด้อบ่มากกะพาน
ครับผมนะ
อืมให้โชคให้มาน
ของแม่เสมอ
ให้ร่ำให้ด้วย
เน้นเมื่อนี้
อืม
วงกบให้ครับพี่ครับผม
อืม
อ่าทั้งสามตัวมีชุดเดียวคือเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเนาะกับมีตัดออกมีเก้าหนึ่งมีหนึ่งศูนย์คือกันครับพี่ครับผม อ่าแล้วก็มักที่สุดคืออายุของแม่เสมอเองหกเจ็ดหรือว่าเก้าเจ็ด ก็มีหนึ่งเจ็ดนำครับพี่ครับผม
หันหัวลุงก็เป็นหกเกตเนาะพอ
อ่าครับผมอืม หันหัวขึ้นก็เป็นเก้าเจ็ด
จ้า
มีโอกาสเป็นเก้าหนึ่งได้อีก
<laughs> เพราะว่าเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
ครับผมเออก็เลยมีเก้าหนึ่งไว้ครับพี่ครับบ่มีแต่หกหนึ่งให้
<laughs> จ้า จ้า
อ่าเอาหัวลงเอาเด้อครับเด้อ
หันหัวห้นเอา
เออมันเต็มหน้ากระดาษพอดี
ฉันบอกไปก็สิว่า
เออ เขียนเขียนตัวใหญ่พอดเนาะแม่เนาะ
หลายตัวแท้ปฏิวางสินะ
เออ เขียนตัวใหญ่หลายเลยเต็มไหมอืม
จ้า
จอได้เพียงเด้อ
ครับผม
ให้สู้ให้มานเด้อแอดมินก็ได้
ครับผมโศกหมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
อืมให้ได้กินได้ท่าน
สาธุครับ